สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้โหมดในเพจนะคะ เรื่องของสร้างโพสต์ Creator Studio นั่นเอง เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับใช้โหมดในเพจนะคะ เรื่องของสร้างโพสต์ Creator Studio นั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรเนาะอาจารย์จะแชร์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์ในเพจ อันนี้คือเพจของอาจารย์เนาะอ่าก็เหมือนกันเลยเหมือนพวกเราเลยเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่หมาดๆเลยนะคะเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่หมาดๆเลยนะคะ ยังไม่มีอะไรเลยเนาะทีนี้อาจารย์จะสร้างโพสต์นะคะ ล่วงหน้าเนาะสร้างโพสต์ล่วงหน้าอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะการสร้างโพสต์ล่วงหน้าเนี่ยทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ถ้าเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะนะคะการสร้างเนี่ยสองโหมดด้วยกันก็คือโหมดใน Creator Studio กับโหมดการสร้างโพสต์แบบ Facebook นะคะใน Facebook เนาะอาจารย์จะข้ามในส่วนของการสร้างโพสต์ใน Facebook ไปเพราะว่ามันก็เหมือนการสร้างทั่วไปธรรมดาธรรมดาทุกคนคงอาจจะเคยอัปโหลดรูปอาจจะเคยใส่ข้อความนะคะแต่สำหรับโหมดการสร้างโพสต์ Creator นะคะ Studio เนี่ยมันเป็นการสร้างโพสต์ล่วงหน้านะคะเป็นการสร้างโพสต์ล่วงหน้าเนาะในนี้นะคะถ้าจะ อพอเราเปิดเข้ามานะคะเรื่องของการสร้างโพสต์เนาะมันจะเข้ามาแบบนี้เป็นหน้าตาแบบนี้เป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะคะเราก็สามารถที่จะสร้างโพสต์ได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ดูนะอ่าก็จะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วใส่ชื่อวิดีโอนะคะอาจารย์ได้เตรียมข้อความไว้แล้วเนาะก็คือวิธีการอันนี้นะก็ copy เลยค่ะ ชึบนะคะวิธีการเนาะอ่านี่เลยนะคะ การสมัคร Gmail นะคะแล้วก็ใส่คำอธิบายอาจารย์ก็มีคำอธิบายแล้วก็คืออันเดียวกันกับที่อาจารย์อัปโหลดลง YouTube เลยนะคะก็สามารถเอามาวางทีนี้จะแท็กติดแท็กว่าอะไรนะคะวิธีเปิดช่องเนาะ อ่า วางแล้วก็ YouTube แล้วก็อะไรอีกการสมัคร Gmail ลงให้หมดเลย เผื่อคนค้นหาเนาะจะได้ค้นหาได้ง่ายๆ อ่าช่องเราด้วยเนาะ IDEAL Channel นี่นะคะ เสร็จแล้วอันนี้อัปโหลดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะขึ้นมาอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วก็ถัดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ถัดไปนี้นะตรงนี้นะข้างล่างนะอ่า โอเคแล้วก็มาเลือกที่กำหนดเวลาค่ะอาจารย์จะโพสต์วันที่แปดนะคะสมมติว่าเอาสักประมาณ หกโมงเย็นก็แล้วกันเนาะหกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกา อ่า เสร็จแล้ว เราก็ไปที่ตัดต่อผ่านมือถือแล้วกันเพจอื่นไม่เอานะคะอาจารย์จะให้อนุญาตให้ใช้ในเพจอื่นๆได้ก็คือใช้ในเพจนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็กำหนดระยะเวลานะคะปึ๊บ เรียบร้อยแล้วเท่านี้เองนะ กำหนดระยะเวลานะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก่อนหน้านี้อาจารย์ก็ เตรียมเตรียมนะคะวิดีโอไว้เยอะมากเลยนะคะ ไว้สำหรับการโพสต์เนาะเราสามารถที่จะมาดูตัวอย่างได้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างนะคะ ที่เราตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะ อ่า นี่นะคะ อันนี้เราสามารถมาดูโพสต์หรือตัวอย่างโพสต์ได้นะคะ ตัวอย่างการแสดง เราก็จะเห็นแบบนี้เลยนะคะ เวลาโพสต์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่า หรือว่าจะ ดูเกี่ยวกับอ่ะแสดงตัวอย่างแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้ล่ะ แสดงตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะ โพสต์ได้เนาะ เออ ที่สำคัญเราอย่าลืมเอา เอานี้ดีกว่านะ เอาลิงก์ช่องของเรานะคะ เอาลิงก์ช่องของเราเนาะไปแปะด้วยก็ได้นะ เดี๋ยวไปแก้ไขก่อนเนาะ อ่า โหมดวิดีโอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปแก้ไขโพสต์เนาะ อาจารย์จะใส่เกี่ยวกับเรื่องของ ช่อง เข้าไปด้วย อ่า มี อ่า เอาเป็นที่อยู่มีไหม อ่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ กดแบบนี้ไปก็ได้ ถัดไปนะคะกำหนดเวลา แก้ไขเสร็จแล้วนะ แล้วก็ไปที่อันนี้อีกแก้ไขนะคะ แก้ไขทุกวันเลย ต้อง แนบเนาะแนบช่อง YouTube ของเราไปด้วย เลือกแนบช่องให้เราด้วยนะคะ ของเราไปด้วยเนาะ อ่า ก่อน อ่า เสร็จแล้วก็ไปที่แก้ไขอีกค่ะ อ่า ไปกำหนดเวลา ต่อไปก็แก้ไขอีกนะคะ อ่านี้เรียบร้อยแล้วไปกำหนดเวลานะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะเอาละเดี๋ยวยังไงนะคะ พวกเราลองไปทำดูกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการ ตั้งคลิปวิดีโอในเพจเพื่อโพสต์ในเพจล่วงหน้านะคะ เราจะได้ไม่ต้องกังวลเนาะเราสามารถที่จะตั้งให้มัน โปรโมทนะคะ หรือว่าโพสต์อัตโนมัติได้เลยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ